ร้านอาหารเปิดเพลงเสียงดังกลางค่ำกลางคืนไม่หยุดสักทีเอาไปดูกันหน่อยครับ เนี่ย
โอ้โฮ
คิดถึงถ้าเกิดเป็นคุณเหมือนฝันนะกำลังสวดมนต์จะนอนแล้วอ่ะ คุณคุณเหมือนฝันสวดมนต์ก่อนนอนใช่ไหมฮะ
บางวัน
อ่าคราวนี้พอเราสวดมนต์อยู่แล้วเสียงมันขนาดเนี้ย
ค่ะ สับสนมันตีกันนะ
เออหลวงพ่อบอกจะเต้นอยู่แล้วนะ
อืม
เนี่ยดังกระหึ่มออกมาจากร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวบ้านที่อยู่โดยรอบเขาบอกเขาทนไม่ไหวร้องเรียนสื่อมวลชนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยก็เลยไปส่งผู้สื่อข่าวไปดูหน่อยอยู่ที่บ้านพรมใต้หมู่เก้าตำบลผักปังอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ร้านนี้มีการเล่นดนตรีสดกันในช่วงเวลากลางคืนไปจนช่วงประมาณตีสอง
ค่ะ
ส่งผลกระทบกับชาวบ้านประมาณสักยี่สิบกว่าครัวเรือนที่เขาอยู่โดยรอบร้านอาหาร
ค่ะ
อ่ะแล้วยังไงชาวบ้านเล่าแบบนี้
ชาวบ้านเล่าบอกว่าร้านอาหารเนี้ยสร้างความเดือดร้อนให้กับเด็กเล็กผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง เคยเดินไปบอกกับร้านแล้วนะเบาๆหน่อยลดเสียงให้หน่อยแต่ไม่ได้รับความร่วมมือเลยพอเดินออกมาปรากฏเอ้ามีการยิงปืนขู่ซะอีกก็เลยแจ้งฝ่ายปกครองและตำรวจปรากฏคดีก็ไม่มีความคืบหน้านะคะ
เคยไปร้องเรียนอยู่ครับ ไปร้องเรียนไอ้ทางอำเภอนี่ครับ แต่ว่าก็เรื่องบ่คืบหน้านะครับ เพิ่นว่าก็บอกว่าสิมาจัดการให้แต่ก็เห็นเงียบไปนะครับ ไปสองเที่ยสามเที่ยแล้วครับ
เนี่ยชาวบ้านยังเล่าอีกนะ ลูกค้าที่ใช้บริการทะเลาะกันเนี่ยบางวันน่ะเสียงดังโวยวายบางวันน่ะหนักหน่อยนะ
ค่ะ
ปัง
โอ้โหปืนมาด้วย
เออไม่ได้ทุบโต๊ะนะเสียงปืน ก็ทำให้หวาดกลัวกันทั้งร้านแล้วยังไงร้านอาหารพร้อมเลยถามทำไมมีเรื่องปั๊บ วัดอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
โอ้โห
อืม
นะ
จบ เนี่ยก็ฝากดูหน่อยนะเห็นร้องศูนย์ดำรงธรรมแล้วเขาบอกว่ายังไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะฮะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ